สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
อาหารกลุ่มเนื้อ นม ไข่ และถั่วต่างๆ สวัสดีค่ะน้องๆ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่อง ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ซึ่งก็คือปัจจัยสี่ ได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค
และปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์ก็คืออาหาร น้ำ และอากาศ น้องๆจะเห็นได้ว่าทั้งสามปัจจัยนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคืออาหาร วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอาหารกันนะคะ ว่าอาหารโดยทั่วไปแบ่งเป็นกี่กลุ่มและให้ประโยชน์กับเราอย่างไรบ้าง
พลอยกำลังเก็บชั้นหนังสือในห้องของตัวเองอยู่ ก็ไปเจอกับอัลบั้มรูปเก่าๆ สมัยที่พลอยยังเด็กอยู่ จึงเอาไปให้แม่ดู
แม่คะ หนูเจอรูปสมัยที่หนูยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ ที่ชั้นหนังสือของหนูด้วยค่ะ
ไหนแม่ขอดูหน่อยสิ โอ้โห น่ารักจริงๆด้วย ที่พลอยตัวโตขึ้น เป็นเพราะพลอยกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างไรล่ะลูก อาหารคือสิ่งที่เราทานเข้าไปแล้ว เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเรา ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคจ้า แล้วในอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ก็มีสารอาหารนะลูก สารอาหารก็คือองค์ประกอบทางเคมี ที่มีอยู่ในอาหารที่เรากินเข้าไป เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
ในการรับประทานอาหาร เราควรปฏิบัติดังนี้นะคะน้องๆ ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทาน รับประทานอาหารให้
ครบทั้งห้ากลุ่ม
ตามที่วัยของน้องๆต้องการนะคะ ไม่เก็บอาหารที่ตกลงสู่พื้นแล้วมารับประทาน เก็บอาหารให้มิดชิดจากแมลงและสัตว์ต่างๆ โดยอาจจะเก็บไว้ในตู้กับข้าว หรือใช้ฝาชีครอบกับข้าวปิดเอาไว้ค่ะ ไม่รับประทานอาหารเก่าค้างคืน ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ หากต้องการเก็บอาหารที่รับประทานไม่หมด ควรเก็บไว้ในตู้เย็น และต้องนำมาอุ่นก่อนรับประทานอีกครั้ง
แม่คะ คุณครูเคยบอกว่า อาหารแบ่งเป็นห้ากลุ่ม ห้ากลุ่มนั้นมีอะไรบ้างเหรอคะแม่
เก็จะมีอาหารกลุ่มเนื้อ นม ไข่ และถั่วต่างๆ อาหารกลุ่มข้าว แป้ง เผือกมัน และน้ำตาล อาหารกลุ่มผักต่างๆ อาหารกลุ่มผลไม้ อาหารกลุ่มไขมันจ้ะลูก
แล้วอาหารทั้งหมดนี้ให้ประโยชน์กับตัวพลอยอย่างไรบ้างคะแม่
เอาละค่ะน้องๆ หลังจากที่ได้ฟังแม่ของพลอยพูดถึงอาหารทั้งห้ากลุ่มแล้ว คงสงสัยกันแล้วสิคะ ว่าอาหารทั้งหมดนี้ให้ประโยชน์กับตัวน้องๆอย่างไรบ้าง มาค่ะ พี่จะบอกให้ฟังทีละกลุ่มเลยนะคะ มาเริ่มกันที่อาหารกลุ่มเนื้อ นม ไข่ และถั่วต่างๆกันก่อนเลยค่ะ อาหารกลุ่มนี้จะให้สารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ ต่อมาอาหารกลุ่มข้าว แป้ง เผือกมัน และน้ำตาลจะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ อาหารกลุ่มผักต่างๆ ให้สารอาหารประเภทเกลือแร่และวิตามิน อาหารกลุ่มผลไม้ต่างๆ ก็ให้สารอาหารประเภทเกลือแร่และวิตามินเหมือนกับผักค่ะ มาถึงอาหารกลุ่มสุดท้ายนะคะ อาหารกลุ่มไขมันต่างๆค่ะ ซึ่งอาหารกลุ่มนี้จะให้สารอาหารประเภทไขมันค่ะน้องๆ เราไปดูพลอยคุยกับแม่กันต่อเลยค่ะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะไม่รู้ว่าพลอยกับแม่จะคุยกันถึงอาหารกลุ่มไหนนะ
แม่จะบอกให้ฟังทีละกลุ่มเลยนะจ๊ะ มาเริ่มกันที่กลุ่มเนื้อ นม ไข่ และถั่วต่างๆกันก่อนเลย อาหารกลุ่มนี้จะได้แก่ เนื้อสัตว์ต่างๆ เช่น เนื้อไก่ เนื้อเป็ด
เนื้อหมู น้องๆลองลากเมาส์ไปชี้ที่สีต่างๆบนตัวหมูนะคะ เพื่อดูส่วนต่างๆของเนื้อหมูค่ะ
เนื้อปลา
เนื้อวัว น้องๆลองลากเมาส์ไปชี้ที่สีต่างๆบนตัววัวนะคะ เพื่อดูส่วนต่างๆของเนื้อวัวค่ะ
กุ้ง หมึก หอย หรือรวมไปถึงเครื่องในของสัตว์ต่างๆด้วยนะลูก นมก็อาจจะแบ่งเป็นนมที่ได้จากสัตว์ เช่นนมวัว นมแพะ เป็นต้น หรืออาจจะเป็นนมที่ได้จากพืช อย่างนมถั่วเหลืองยังไงล่ะจ๊ะ ส่วนไข่ที่เราเห็นกันทั่วไปก็อย่างเช่น ไข่ไก่ ไข่นกกระทา ไข่เป็ด ถั่วต่างๆก็จะได้แก่ ถั่วขาว ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วลิสง ถั่วลันเตา รวมถึงงาต่างๆ เช่นงาขาว งาดำเป็นต้นจ้า
แล้วถ้าพลอยกินอาหารกลุ่มนี้ พลอยจะได้สารอาหารอะไรล่ะคะ
อาหารกลุ่มนี้จะให้โปรตีน มีประโยชน์ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต มีภูมิต้านทานโรค และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะลูก
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
แล้วถ้าขาดสารอาหารโปรตีน เราจะเป็นอย่างไรล่ะคะแม่
ถ้าเราขาดโปรตีน รูปร่างของเราก็จะแคะแกรน และเป็นโรคตานขโมยยังไงล่ะจ๊ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
โรคตานขโมย หรือโรคขาดโปรตีน เกิดจากร่างกายได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ มักเกิดกับเด็กอายุ หก เดือน ถึง สี่ ปี จะเป็นเด็กพุงโร หัวโต ก้นปอด และโตช้า มึนซึม ไม่อยากเล่น เบื่ออาหาร น้ำหนักน้อย ผอมแห้ง น้องๆสามารถป้องกันได้ โดยรับประทานอาหารโปรตีนอย่างเพียงพอค่ะ เรามาสรุปความรู้กันอีกทีนะคะน้องๆ อาหารคือสิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้ว เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย โดยอาหารที่เรารับประทานเข้าไป จะมีองค์ประกอบทาง
เคมี
เราเรียกว่า สารอาหารค่ะ อาหารกลุ่มเนื้อ นม ไข่ และถั่วต่างๆ จะให้สารอาหารโปรตีน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต มีภูมิต้านทานโรค และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
เรามาดูเฉลยกันนะคะ น้ำเต้าหู้ให้สารอาหารประเภทโปรตีน เพราะน้ำเต้าหู้ทำมาจากถั่วเหลืองค่ะ ไก่ย่างจัดอยู่ในกลุ่มเนื้อสัตว์ ซึ่งเนื้อสัตว์ให้สารอาหารประเภทโปรตีน เป็ดย่างก็ให้สารอาหารประเภทโปรตีน เช่นเดียวกับเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆ ตับบดถือเป็นเครื่องในสัตว์ ซึ่งให้สารอาหารประเภทโปรตีน เช่นเดียวกับเนื้อสัตว์นะคะ ไข่เจียวหมูสับทำมาจากไข่และเนื้อหมู ซึ่งให้สารอาหารประเภทโปรตีนทั้งคู่ เต้าส่วนทำมาจากถั่วเขียว ดังนั้นจึงให้สารอาหารประเภทโปรตีนค่ะน้องๆ บทเรียนวันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ คราวหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น ต้องติดตามนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ